วันนี้ อากาศที่พะเยา หมอกลงขมุกขมัว อากาศเย็นสบายสบายกินลาบ เลยจัดลาบซะหน่อย มาเด้อมากินลาบ ลาบหมูวันนี้ นี่คนมือสังหารลาบหมู ลาบเมืองเหนือเด้อ ลาบเหนือ ลาบเหนือเพื่อจะลาบจีนเหี่ยก่อน ใส่ผักไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ คลุกกับลาบ คลุกกับพริกลาบ ใส่เครื่องในลงไปเหี่ย คนลาบกระทืนเหี่ยน้อยพอดู
พอเป็นคนพอตอนนี้ใจน้ำเปล่านี่เจ้าบอกเนี่ย พอเขย่าดอกไอ้ยา
ที่แห้งบ้านเขา
เออ
เด้อ ใส่เครื่องในแล้ว
บ้านมาแล้ว เราพอหมูเราพอหมูนี่นี่เอาคนดีๆเลยนะมาเอาคนโอ้โหน้ำลายใกล้ๆกับนี้เอามาอบรม เนี่ยขายไม่ได้ยัง ชอบคนดีๆเลยหลวงหลวงเองเอาคน
ออกจะได้
แล้
ยิ้มหรอ
วคนหลับเนี่ย
ยิ้มหรอ
ฮะ
ยิ้มหรอ
ปอเนี่ย ปาโถ
ยิ้มหรอ
จิ้มกันเด้อ
ถือไฟไหนล่ะ มือเถอะ
เนาะ เออนี่หลับเนี่ย
แจ้งไหนเด้อ
มันเป็นหมอกเป็นมืออย่างวะเนี่ยเออ
เนี่ย
นิมนต์เรานิมนต์เราเราบาอะไรกันนั่น
อยู่
นิสัยอี
ดึงผ้าเหลืองออกมาก็ได้เลย
แพ้ตู้ปลอมก้า
มันนับถือแล้วอี
จางเกลือหน่อย
บ่
นี่หมุนนี่มันชีวิตกันบ่
บ่ออกวัดปุ๊บป๊อก
เพชรหมดไว้ใส่หมดเด้อ
อ๋อ
อืมหมดเด้อ
จริงมันลึกอีกอ่ะ
ไร
อืม
วัดตาดนี่เนาะ
เกลือให้น้อยพอละ เกลือให้น้อยเพื่อผงชูรสทำน้อย พอละจับอ่ะ
รถมันอยู่ที่เทียบ
รถสีรถสีม่วงผมลำกว่านะ
เสียนะ
น้ำเสมอ
ใส่ให้น้อย
เฮ้ย
<laughs> พอละ คนเรียบร้อยเลย
ใส่นักหรอ
ตู้ปลอมอ่ะพี่มันน่ะเอามาหากินอย่างเงี้ย
เนาะ
เดี๋ยวลากไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าเสือ
หาเงินง่ายอ่ะเจ้า รัฐบาลก็ได้ปัจจัยแล้ว
เงินง่ายให้มันลักรถไปหรอ
ตัวโค้ดไปขอเปิ้ลหนำกาดฮะ
อืมแม่น
สัวนั่นครับ
ปากว่า
นี่จะคอได้ไงวะ หลับ
สีม่วงจะหมออ่านรับกันนะ
กันแต่งูนั่นทำเอาไปได้
แปดโมงแล้วนี่
สามแสนก็ปล่อยเนาะ
อ๋อ
รักมาปล่อยให้เขาก็รัก
เขาดู
ขอนี่หมดเกี่ยวนักรถได้หมกแสนสองแสนขายของ
จิ้มกันเนอ
แสนก็ยอม
ดีอ่ะ อืม
แล้วแสนนี่เนาะ
อืม
นักไว้สามแสนนี่
อืมจับอ่ะ
ขอได้ปล่อยเลยนะขอปล่อยลุกมือเลยนะ
อืม จับมาเด้อลาบจิ้นหมูวันนี้หัวมือมือบ่อแดงว่ามีแห้งเดินหรอมะ กินก็เข้ากัน องค์กะลงควายนอนกันเด้อ องค์กะลงควายนอนกันเด้อ กินกับหน่อไม้เฮีย นี่กันเด้อ
อืม
องค์กะลงควายนอนลาบหมู
นี่ก็ ยังยังมาเป็นกันรอดว่ะเดี๋ยวตัวบุ้มบุ้ม
อืม
เฮ็ดดิ
อืม
ป๋อง เออ นี่ตีนะกันกับพี่เห็นหรอกเนาะ
อืม แต่กินกันมันกินเต็มที่
อืม
หอมใช่บ่ด้วย
อ๋อผีมันแรงอ่ะผีมันแรงอ่ะ
เล็บรุ่นเนาะ
ยังมาให้ใส่นี่ไปเหรอ
เย็น เน็ตกล่องเลย
อืม
ว้าว
บ้านคุณแม่ที่สมมาเขานักเขา เขาเย็นแบบนึงว่ะ
เอาไหมองค์กะลงควายนอนคือลืมปิดบ่
ที่อูนี่มันเป็นข้าวไหม้ป้าซื้อของป้าสี
นี่ องค์กะลงควายนวลวันนี้หัวแม่มือบะแดงมามีแหงเดินเด้อ
โอ้ยโอ้ยตา
ครับนี่เปิงนี่ปลักอืมเนาะ
แห่หมอหมอเนาะ
เออเอาแห่
กับเดียวไป
มาหมอเลยหาแล้วนะ
ห้า ห้าพยานพยานไป
อืมนั่นไงห้ามยายน้องบินนะ
เนาะด
เอาไปโครงการเลย
ไปได้ไปแล้ว
น้ำมันนี่ น้ำมัน
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวน้ำมันห่อเติม
ำพ่อก็ก้อยกันกับเขาก็
เดี๋ยวไปทำไม่กี่ละมาทำแล้วเขาเขาไปขึ้น
ครับครับ
พ่อบัดนี้ว่า พ่อ